สบายดีทุกคนทักทายสบายดีพี่น้อง วันนี้จะมาเลาะสวนนะพี่น้องนะพาไปหนึ่งอาพาพี่น้องมาเลาะสวนแล้วเบิ่งทุกคนวันนี้ ในยามแรงๆจ้า ว้าวบรรยากาศตอนแรกเลยพี่น้อง พาเบิ่งผักกาดว้าวผักกาดติดมี ทีมงานทับปลูกไว้เนาะก็หลายพี่น้อง ใช่เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งผักกาดติดมีด้วยกันพี่น้อง ยามแรงๆนะทุกคนนี่ ทางด้านหลังนี่โอ้โห อันนี้ผักกาดติดมีทุกคน นี่ผักกาดซอมเนาะ ก็สบายดีพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ เรียกหลายพี่น้องทุกคนเนาะบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศสวนเฮายามแลงๆนะทุกคน นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสวนฟักของเฮานะทุกคนนะ เป็นไงทุกคน สวยไหมจ๊ะงามไหมจ๊ะผักปลอดสารพิษได้ทุกคนนี่ ผักนี้จะไปคั่นส้มเนาะ ส่วนผักนี้ไปลวกกินกับแจ่ว เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานบ้านนาเฮาพี่น้อง ทีมงานบ้านนาเฮาเพิ่นก็กำลังอ่า เฮ็ดหยังอยู่เด้นะไปถามเพิ่นก่อนนะเพิ่นว่า สัมภาษณ์เบา นาที Channel กัน โอ้ผักเพิ่นงามเลยทุกคนพาเบิ่ง ผักสลัดทุกคนป๊าดต้องงามเลย ว้าว ผักจะคืองามแท้เบานาที
โอ้ใส่ฝุ่นขี้ไก่เลย
สิเพิ่นขี้ไก่
แม่
เบี้ยผักหยังนะ
เนี่ยผักกาดซ้อมดอก
ซ้อมดอกบ่สิปลูกอยู่ไส
เออได้ปลูกทางนั้นเบื้องทางหนาว
อืม
ปลูกที่นั้นไหม
นั่นหมายเพิ่นมีนานหลายได้พี่น้อง บ่นาที Channel เฮานี่ พอกบน้อยบ่ชื่อชื่อ <laughs> พอมากบน้อย <laughs> นี่นะโอ้ผักสลัดเพิ่นนานจะบ่เนี่ย
แม่น
โอ้หลายได้นานเพิ่นพี่น้อง โอ้เนาะ ผักสลัดเพิ่นนะพี่น้องบรรยากาศ สวนยามแลงพี่น้องวิถีชีวิตแบบ พอเพียง ของ พี่น้องฝั่งลาวนะจ๊ะ เบิ่งด้วยกันพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นสิปลูกอยู่หม้องใด สิปลูกแล้วบ่นี่ฮะ
แม่นสิไปปลูกเลยได้
เออสิปลูกเลยพี่น้องพี่น้องนี่สิเบิ่งเด้อ หลังจากขายกบแล้วเห็นเพิ่นจะเห็นเพิ่นตลอดในคลิปก่อนเฮานะพี่น้องเพิ่นขายกบช่วงนี้บ่แม่นฤดูขายกบเลยเพิ่นก็ ขายผักปลูกผักเพิ่นว่านะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่งด้วยกันจ้า ติดตามด้วยกันจ้า โอ้เพิ่นมีนานใหม่เลยนานไผเนี่ยนานจะผู้คนใหม่บ่เนี่ย
แม่นแม่น
โอ้คักใหญ่ๆพี่น้อง
บุกเบิกไม้ตัวนี้
บุกเบิกใหม่เพิ่นว่า นี่นี่นี่ เพิ่นจะปลูกกันพี่น้อง แล้วบ่หันเบิดนี่แล้วบ่
แม่
นานนี่เบิดนี่ปลูกแล้วบ่ทันคำบ่
คำเติมแล้ว
เออคำเตอกับแทงคำเตอกับปลูกได้เพิ่นนะพี่น้อง
เดียวเด้
แม่แม่ของลูกเพิ่นน่ะฆ่าลูก <laughs> แม่มกบน้อยบ่
แม่กบน้อย
แม่กบน้อย ว้าวนี่นะเพิ่นกำลังปลูกคนมาเบิ่งเพิ่นปลูกผัก หาถ่ายคลิปก่อนจังสิปลูกเพิ่นเพิ่นปลูกใส่เพิ่นนะทุกคนนะเบิ่งตอนนี้หาถ่ายก่อน ให้ถ่ายคลิปจะเพิ่นปลูกไปปลูกทอดพุ่นแหละใกล้สิแล้วอันนี้ปลูกซอย เนาะ นั่นบ่
บัดที่สุดจึง
เออวันนี้สู้จะปลูกซอยใส่คลิปก่อนตอนนี้ <laughs> ว้าวหยอกน้องว่าหยอกคนเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ ปลูกผัก ดูมันขยันเพียรได้ทุกคนเอ้ยเพิ่น นี่เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องน้องเฮาหด ผักเอานี่น้ำหดผักเอานี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่น้องนี่เลย คักได้ทุกคน สวยงามจริงๆเลยจ้า บรรยากาศยามแลงๆอยู่ที่ บ้านนอกบ้านนา ตอนนี้เราสิพาทุกคนไปเบิ่งนานผักอีกอีกหมองหนึ่งพี่น้องนานผักอยู่ที่ หอพักเฮาแหละเนาะ หมู่ปลูกหมู่ปลูกไว้เนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็มีกันทางด้านหลัง นะพี่น้อง <laughs> พาไปเบิ่งกันทุกคน นานผักอันนี้ก็ประกาศติดหมีโอ้สุดยอดเลยเนาะ งามงามพี่น้องเนาะ เป็นนานผักของผู้นั้นแหละพี่น้องน่าจะแม่นถ้าเราสังเกตเพราะเพิ่นมักปลูกผักอันนี้ เนาะ นี่ก็แม่นี่ผักเพิ่นเพิ่นทางด้านหน้าใช่เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องตัวนี้จะเป็นนานผัก อาตินมีเพิ่นจะปลูกขายเห็ดอ่า สุผักเพิ่นจะขายให้เจ้าเพชรสุผักนะอันนี้ก็ประกาศผักบัวเนาะ บัวผักเทียมพี่น้อง บัวตัวนี้ตัวนี้ผักเทียม ชมบรรยากาศสวนยามแลงจ้าพี่น้อง ว้าว บรรยากาศดีจังเลย นี่น้องพี่น้อง ฮะ ไปไปเบิ่งทำกันพี่น้องเลาะเดี๋ยวเรา เราจะถ่ายคลิปเลาะชม บรรยากาศยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะดีนะ มาเบิ่งด้วยกันจ้าอันนี้จะเป็นโกกเลน โกกเลนทางเปิดเองนะปลูกคนนั่นแหละ อันนี้จะเป็นอ่า หมักแตงนะข้าวหมักแตงเลยพี่น้องข้าวหมักแตง เนาะ สวนยามแลงของเราวันนี้ทุกคน บรรยากาศดีที่สุดเลยว้าว อันนี้เขาใส่มุมสูงพี่น้องแต่บ่แม่นใส่โดรนได้ ใส่ไม้เซลฟี่ <laughs> ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งกันต่อ บรรยากาศสวนเราทางนี่แหละพี่น้องบ่ อันนี้ก็คือบรรยากาศสวน ยามแลงแลง อยู่ที่ หอพักของเราเอง ทุกคนมาเบิ่งด้วยกัน เนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนนะ ว้าว บรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้องจ๋า พูดเนาะ เขียวอุ้มทุ่มพี่น้องเห็นป่ะ เขียวอุ้มทุ่มบุญเห็นป่ะพี่น้อง พอมกกบน้อยก็ ปลูกผักกันเท่านั้นนะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศประมาณนี้เลยทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องอัน ไปเลาะเบิ่งสวนทางด้านนี้ต่อนะพี่น้องเนาะ โอ้เนาะเฮือเฮานี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวไป อันนี้คือน้องที่เฮาใส่น้ำมาหดน้องผักเฮาพี่น้อง เป็นผักปลอดสารพิษเนาะ ประมาณนี้ทุกคนหดขึ้นมาครับ หดขึ้นมาอันนั้นตักขึ้นมาหดอะไร ใส่บัวตักหดแบบทางนั้นนั่นพี่น้อง อันนั้นก็ตักไปหดเลยเห็นมา ว้าว ว้าวว้าว ว้าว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  ไปไปชมทางนั้นต่อพี่น้องจะได้จะมีอัน ข้าวหมักแตง แล้วกะหมักสลีนะพี่น้องนะไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปชมด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ทีมงานทำไมแล้วผู้หนึ่ง ได้ฝรั่งหรือยัง
โอ้โคตรพักเด้อ
โอ้ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อฝรั่ง
โคตรพักคำได้สำนีได้
ฝรั่ง โอ้ใช้ชวนบางได้สุควรนานจัง
กูแล้วนานพักอยู่เทิงเลย
เออมันพักอยู่เทิงคนนะพี่น้อง คุณไปติดตามฝรั่งไปเบิ่งบัดประทศ ไปไปคันถ่ายคลิปได้ได้วันนี้ผมมีสาวๆมาถ่ายคลิปนำมาต้องถ่ายคลิปแบบนี้แหละ
เอาผู้เช้าเข้ามาแล้ว
มันมีผู้สาว ไม่ผู้สาวก็ต้องถ่ายเอาแบบผู้บ่าวเขานี่แหละบ่าวเฒ่าบ่าวจังไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่นะไปเบิ่งกัน เบิ่งเบิ่งเนี่ยสิ
ตัดทางอยู่แล้วโบด
เราสิยืนเบิ่งอยู่นี่เด้อ นี่นานเพิ่นโอ้นานเพิ่นนี่นะฝรั่งชาแนล ชื่อเพิ่นชื่อฝรั่งทุกคนเลย ฝรั่งฝั่งลาว <laughs> ฝรั่งฝั่งลาว ฝรั่งน้ำนานนะฝรั่ง เออหดหดไปหดไป หดไปมาแหละบนนี้ก็ได้เนี่ยก็ชิหดถ่ายทางนี้ นี่ถ่ายทางนี้ นี่พี่น้องฝรั่งฝั่งลาวคนพัก <laughs> ฝรั่งฝั่งลาว ฟูนพักเป็นฟักบัวจากนั้นนะพักกันนี่
สองนาน
สองนั้นนั่นนี่กันนั่นนั่นบ่
อืม
สองนั้นพี่น้องนี่นั่นนี่กันนั่นนั่น เพิ่นว่าฉันนะฝรั่ง
ผักก็บ่งามปานใดมันบ่ได้ใส่ฝุ่น
ก็งามแล้วสันนี่นี่นะพี่น้องเนาะ
ผักบ่ได้จิ้มจักเทื่อ
ว่ามาหญ้าจะงามกว่าพักพี่น้องเพิ่นว่า หญ้าก็หลายเพิ่นว่าเนาะ
งามคนดูโพด
โอ้ย ก็สำนั่นแหละปลูกแบบธรรมชาติบ่ใส่ปูนใส่ปุ๋ย
คนดูโพดหวะ
อืมอืมอืมงามเลยนะ นี่นะฝรั่งเฮา <laughs> แจ่มมากฝรั่ง
คนดูโพด
เออหดพักหดพักหดไปหดไปไปเยี่ยม ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยม
มันใกล้นานกว่า <laughs> ก็เลยซา
ตอนนี้ก็เฮาเก็บภาพบรรยากาศฝั่งฝั่งลาวให้เบิ่งพี่น้องนานพัก ในฤดูหนาวแหละ ฝั่งลาวจะนิยมปลูกผักพืช สวนครัวในฤดูหนาวพี่น้องช่วงนี้ก็ ก็จะจะวิทย์ช่วงยามหนาวในนิดนึงแล้วพี่น้องอากาศก็บ่ค่อยหนาวแต่ว่า พี่น้องเฮาก็ยังปลูกผักปลูกหญ้าคือเก่าแต่เริ่มต้นฤดูหนาวเนาะปลูกผักมาเริ่มต้นฤดูหนาวแม่นทันได้ปลูกเนาะ จะประมาณนี้พอผักพืชผักเฮามันจะปลูกง่ายปลูกงามแน่ ในช่วงฤดูหนาวง่ายๆซะนะพี่น้องเนาะ พอยามร้อนมามันก็ปลูกยากนิดนึงแต่ก็ปลูกได้พี่น้องแต่ว่าหลายสำหรับฤดูหนาวเนาะ สำหรับการปลูกผัก พืชสวนครัว อยู่ที่ฝั่งลาวจ้า นะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบของเฮาเฮากับบ่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปช่วงนี้มีแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวนะทุกคนเนาะจะได้ก็อย่าลืมพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิป อย่าลืมไปติดตามชมการไลฟ์สดของเฮาในทุกวันนะเพราะเราจะไลฟ์สดทุกวันช่วงสองทุ่มจ้ะทุกคนจ๋า จะได้ก็อย่าลืมให้กำลังใจสายลมถิ่นเซโน Channel ในการไลฟ์สดด้วยทุกคนเด้อไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีแบบ สดๆกันมาได้นะทุกคนนะ ในการไลฟ์สดในวันวันนี้สองทุ่มคือเก่านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้เราจะจบก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดีจ้า